วันที่ 26 ตุลาคม 2564 นายพงศักดิ์ มูลสาร รองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี พร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการพนักงานเทศบาล ลงพื้นที่ส่งความห่วงใยพร้อมมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภค จากสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ประธานกรรมการอบรมประชาชนกลาง เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี และให้กำลังใจประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยลงพื้นที่ 2 จุดคือ ศูนย์พักพิงชั่วคราวบ่อบำบัดน้ำเสีย มอบถุงยังชีพจำนวน 68 ชุด และชุมชนใต้สะพาน 100 ปีศรีนครินทร์ มอบถุงยังชีพจำนวน 31 ชุดสำหรับระดับน้ำแม่น้ำมูลวันนี้ในวันพุธที่ 27 ตุลาคม 2564 เวลา 6:30 น.ระดับน้ำอยู่ที่ 7 เมตร 30 เซนติเมตร เพิ่มขึ้นจากเช้าเมื่อวาน 5 เซนติเมตร ระดับน้ำทะเลปานกลางอยู่ที่ 112.30 เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลางอยู่ที่ 112.30 เมตร ระดับน้ำขณะนี้อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวัง